สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อด
พูดดังๆนะ
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดค่ะ วันนี้แกงส้มแกงไก่
หวยซื้อเลขห้าเจ็ดไปเลยนะคะ ห้าเจ็ดหกเจ็ดนะคะ ผิดอย่าว่ากันนะคะ เวลาเคี้ยว
แกงไก่หน่อไม้
แกงไก่หน่อไม้แม่ซื้อมานะคะ
ก็ใช้ได้
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้แบบภาคกลาง โอเคอยู่ หน่อไม้สด แกงส้มเออเอิงเอยเลย
แกงส้มผักรวม ใส่ อ๋อ นี่เขาเรียกว่าแกงส้มแป๊ะซะป่ะ
ไม่แกงส้มผักรวมแกงส้มชะอมไข่ทอดอย่างเงี้ยเขาจะเรียกอย่างงี้
อ๋อ
เพราะมีชะอมไข่ทอดโรยหน้า เนี่ย เราให้ชะอมแม่มาเยอะๆเจ้าเนี้ย เขาเรียกแม่ว่าคนสวย เขาทำอาหารภาคกลางอร่อย
มีสตอไม่เอาหรอ
อืม มันไม่เข้าอะไรสตอต้องเข้ากับอาหารภาคใต้ คนก็แก๊กก็แก๊กแถวนี้คือกินยา แต่กินยาไม่ได้เดี๋ยวนี้กินเก่งเหมือนแม่ รสชาติแบบนี้พี่โบน่าจะชอบ แกงส้มอ่ะ ไก่ตุ๋นพี่โบค่ะ ตุ๋นแต่เมื่อวานละ อร่อยมาก แต่ตุ๋นที่แปลกกินอย่างเดียวอร่อย กินกับมาม่าเมื่อวานเค็ม หมี่พี่โบซื้อมามันกินกับไก่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวนี้มันทำไก่หมี่ฉีก
ฝากช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ
เอาขวดน้ำหนูไม่ได้มาเหรอ
เอามาค่ะ
อร่อยอ่ะ มื้อเช้ากินข้าวอีกแล้วกัน หมดหม้อไปเลยแล้วกัน โอเค อ๋อ แกงส้มมันอร่อย
ได้ละ
แล้วให้ชะอมไข่ทอดซะเยอะเลย
อีกคำหนึ่งแล้วก็ปิดช่องนี้เลย
ให้ชะอมไข่ซะเยอะเลย
<laughs>
ฝากติดตามช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์เข้ามาทักทายคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ